อะไรเนี่ยว้าวฮู้นี่มันเกมเหรอเนี่ยนั่นเปนมาลิโอนี่นะว้าวมาลิโอหวัดดี Mario! มาลิโอน่าจะไปไหนเหรอมาลิโอหวัดดีหวัดดีได้จริงใช่ไหมนเนี่ยมันขอแตะใดยฮะมาลิโอจะไปไหนน่ะนขอโทษแป๊บเดียวนะ ยังไม่ตั้งตัวเลยอ่ะเดินเพื่อกันได้นะมันจะหนีไปไหนเนี่ยเฮ้ยรอด้วยดิเดี๋ยวฉันได้เลยเนี่ยตัวฉันใหญ่ขึ้นจเจ๋งเบย์เร่ประกาศแอบฉันไปนี่ไม่เห็บบนเลยคะมาริโอ้จงไปสิว้าวรอฉันด้วยยี่เฮ้ยเย่หน่อยนะแกหังอาทำห้ฉันต้องแบบเจ็บนี่ไม่ร้อนเนี่จะไปไหนคงได้เนี่ยนีย อืมพักพวกมันติวเวิร์ดมาเลยครับพี่หย่าไอ้เนี่ยอยทองฉันห่นี่เน huh? ี่ยท่านของนายเนี่ยเฮ้ยมันติวเวิร uh ์ดมาแล้วนดี๋ยวไอ้เนี่ยว่าทำไมพวกมันติวเวิร์ดเยอะจังวะย่ยไอ้เนี่ยด้วเฮ้ยทุกคนมันมาแน่แล้วอะไรเหรอมันคือตัวอะไรอ่ะ อย่าเข้ามาเลยทินของเราเจอาเโอ้ยอยู่นจโอยจีจะไไหนน่รนะ่อยู่นะโอ้อ้ยนีมันตีเวิร์ดพวนี่เนไอไก่สนตีซะเฮ้เฮก็บกปหัวอะไรเนี่ยย้ายไปหมดเลยพิกเซลทุวนเอาไป ก็พูดรัจจการแล้วเออต่อประเออ๋ยวนี่โอ้เอ็งจีบจังเลยนี่แนะนี่ออกไปเด้อว้าวขาฉันเออนี่นี่เยอะนี่เยอะมาเลยนี่แน่ยอยนี่นี่แน่นี่เยอะวูบเดี๋ยวก่อนนะว้าวหลบแลหลบนี่แน่ว้าวมีเกินซะ แย่ไม่ได้ผลเลยต้องเอาตัวใครอื่นแล้วเนี่ยนี่ดีกว่าน่าจะมีเยุ่งกันอีกนี่ย้อนี่เก่งจังวะนี่หมดคนทันแล้วเอามาเยอะๆเลยดีกว่าไอ้เนี่ยเฮ้ยเอาจริงดิอีกอันนึงดีด้วยเฮ้ยออกไปละตีถิ่นบ้านเราพวกนายจะมายุ่งไม่ได้ นี่เยอะอออกไปเจ้าโอ้มไอ้หมาป่านี่เนี่ยนี่เอ้ยเจ้าเอาเห็ดไปนี่เนี่ยเอ้ยโอ้ยเย้ฮะจีสุดควยอะไรเนี่ยหินเหรอนี่นายทำได้ไงฉันขอหน่อยดิเดลเลยพอดีบอกฉันมีปุ่นีฮึจิง ว่าแขไม่หินได้แล้วแมว,วแมววอิออกไปซะนี่อะไรเนี่ยว้าวมันบินได้ไงเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนเลยมันไม่มีอะไรตรงนี้ด้วยนีย่ขึ้นก็ได้ด้วยแฮแต่ไม่หล่นด้วยไปไงเนี่ยน่าเชื่อมาคับหน่อยดิยได้เลยฮึแต่ยาก,กับทำลายฉันเย,อยน่อะไรเนี่ยยาเนรอประตูไปดูหน่อยสิ ต่อเป็ดหนึ่งไปอิงบล็อกได้แล้วผู้เขาแท้ดิวะนี่เนี่ยูนี่พวกเราได้พลังพิเศษนี่เหรอเจ๋งไปไปเลยอืมรู้สึก,กว่าเสียงจะสงบแล้วจับเงาสักอย่างนี่แล้วสินะมันถึงเวลาของฉันแล้วนี่ฮ่าได้กันเนี่ยเยอะดิย,ยูผู้ไปไงล่ะฉันทำที่หนึ่งให้ได้บอกของได้ได้ชาในเกมกันกนะเนี่ยไม่เคยมีเห็นตรงนี้มาก่อนเลย เจ wow. ๋งเบ้อว่าเพิ่งจะโดนกินแล้วไงเล่าไปเลยฝั่งนี้หนักเหมือนกันนะดูดึงอันนี้ดึงถึงกันเออโดนคอฟ์ดหัวตายหัวแตกเลยนายเจ๋งมาเลยู้นายจะไปทำดีสุดตุดไปเลยเจ๋งมากที่ทำไมทำไมนี่ไม่เดี๋ยวก่อนเริ่มต้นใหม่เลยโอเคนั่นอาจจะมาพวกเราไหมนั่นเชิญเลย นี่ตาไนเราไอ้เขียวโอเคตาฉันเหรอได้เลยมาเลยรุยูนี่มาเรียวมาพวกเราไหมฉันมีอะไรจะให้ดูด้วยแต่ฉันมีอะไรให้ก่อนเห็ดไงในได้ไม่ใช่หรือมีนึ่งตัวไม่ถูอเลยฉันขอโทษเจี่ที่ผ่านมานะไม่ร้ายหรอกนะพูดนั้นเชิญน่งเลยตรงนี้แหละเอออ่นนั้นขอบคุณนะฉันขอโทษแล้วกันไม่เป็นไร